จะให้ใครพูดนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับ กับดักนะ แกล้งคน
อัดยังเนี่ยอัดยัง
อัดแล้วอัดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน นาโนเมะอ่ะเขาเล่นแล้วอ่ะดูดิ
วี
เราจะให้เขาหาวิธี
ตก
นี่เรามากับรายการ
ออกมาได้
Snake Head
เฮ้ยปักกระจก ออกให้ได้นะ
ตอนนี้กากมากทุกคนตอนนี้ก็คือนาโนเมะกันครับ
ไอเชี่ยทีไอเชี่ยทีมาแล้ว เออ
ไกลละไป
เอายัง
จะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่เอือตายแล้ว
หลับเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยทีพีมาดิ เอ้ยเข้าไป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 
เห็นเข้าไปเลย
ไปเลยสองคนเลย
เออทำสปาไม่ได้
ไอเบน
อะไร
บอกให้ลงไป ขอโทษครับขอโทษครับเรียกผิดครับ
อ้ายตก
กับดักของเราก็จบลงแล้ว เราจะมาดูตากล้องนะ
ตากล้อง
ตากล้องเอ๊ะเลย
ใครปิดเกมโหมด
ไม่ได้ปิด
ยังไม่ได้ปิดเลย
เฮ้ยไอทีมันไอเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวก่อน เกมเปิดช้าจัง อัดอยู่
ต้นไม้เบดล็อกที่สวยที่สุดในโลก
อัดยังวะ
เอาแล้ว
ใครเนี่ย เฮ้ยลงไปทำไมเนี่ย
ที
เป็นยังไงบ้างครับที่ถูกแกล้ง
เอาพี่นี่มาดิพี่นาโนอะไรเนี่ยมาดิให้ไปกับดักโปรดเขาดีกว่า
ป.4เองเว้ยไม่ต้องเรียกพี่หรอก
อ่ะจริงเหรอ
เออ
เออไม่ต้องเรียกพี่เว้ยมันเป็นน้องข้าไป2 ปี
เฮ้ยเป็นเดดล็อก
นี่ต้นไม้ที่สวยที่สุดมาดูดิ
เฮ้ย
ต้นไม้โหดมาก
เอา TNT ไว้ตรงนี้
อะไรต้นไม้ผมมั่งเถอะที่ทำเป็นล็อกอะต้นไม้ผม
นั่นแหละ
เออกับดักเอา pressure plate แล้วก็เอ้ยหลบหลบ มันจะ TP เข้ามา อุ๊ยเวลา ผิดคน
เฮ้ย เฮ้ยคนชื่อ ท็อป
อะไรเอ้ยหลบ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 
ท็อป ท็อป
ไปไป
ท็อป ท็อปท็อป
อะไร
เล่น TNT ได้ปะ
ระวังซอมบี้เลยใช้แรงที่จริงมากไปโดน
ทำไมอ่ะ จะ ทำกับดัก
ไม่ให้
จะ ทำกับดัก TNT ทำเป็น smart TNT
เอ้ยเอางี้พอแบบ สร้าง map มันยิงกันเองอะ
อะไรมากสำหรับวันนี้
เทนใช้ map เนี้ยยิงกันเนาะ แจกธนู
คนเปิด
ขอจบรายการ อะไรก็ไม่รู้แกล้งคนเล่นๆ
เราต้องทำเสียงเข้มด้วยวะ
แล้วแม็กอะ แม็กได้ทิ้งให้